คุณอภันธ์จำนงรักภรรยาท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดง
วิดีโอก็ต้องพูดสักหน่อยไง อันนี้คือช่อง Bakmi Channel นี่ก็เป็นผู้กำกับเป็นคุณติ๊กนะคะ
ก็
เสียงดังไหม
สองปีนะครับสองปี
สองปีปีหกหนึ่ง
ก็ร่วมงานกับกับมือกับข่าว
เออกับเหมย แล้วก็มาปีนี้อีก แล้วก็ปีหน้าอีกไหม
ปีหน้า
ปีหน้าสู้ใหม่สวยมากสวยมากทุกคน
เจอกันคืนนี้ครับ
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่อีกแล้วนะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนออกนอกสถานที่ค่ะทุกคนค่ะ จุดหมายของเราก็คือ ปราสาทภูมิโปนนั่นเองค่ะ บักมี่ขับรถมาร้อยโลนะคะทุกคน จากบ้านมาประมาณ เก้าสิบเจ็ด เกือบร้อยนั่นแหละค่ะอ่ะร้อยหนึ่งแล้วกัน อืม แต่ก็คุ้มนะคะทุกคน บักมี่มางานประจำปีค่ะ นี่งานประจำปีของปราสาทภูมิโปนนะคะ มาดูการแสดงของน้องเหมยลี่นั่นเองค่ะทุกคน อยากดูมากๆเลยตื่นเต้นค่ะทุกคนค่ะปะเราไปหาน้องเหมยลี่กันค่ะ ขับรถเข้ามานะคะ เขาก็ติดป้ายตามถนนเลยค่ะ อลังการมากนี่เลยค่ะ สืบตำนานปราสาทภูมิโปนนะคะ นี่เลยค่ะถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ปราสาทไม่ใหญ่มากค่ะ ทุกคนปราสาทเล็กๆค่ะ เข้ามาในงานก็จะประมาณนี้เลยค่ะ บักมี่มาถึงก่อนเนาะ งานเขาจะมีช่วงตอนกลางคืนแต่กลางวันก็มีแล้วแหละค่ะ คนก็เข้ามาแต่ว่าของกินก็ยังตั้งไม่เสร็จค่ะ แต่รู้สึกหิวข้าวค่ะทุกคนค่ะ ทำไงดีล่ะ เออ บักมี่หิวข้าวนะคะ ก็เดินหาค่ะว่าจะกินอะไรได้บ้าง ของกินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ทุกคนรอดูตอนเย็นจะมีอะไรบ้าง บักมี่ก็เลยจะเดินมาทางริมนี้เลยค่ะ สะพานรัก อ่านไม่ออกนะคะ <laughs> ขอโทษขออภัยนะคะทุกคน อืม ลำพังภาษาไทยก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วค่ะทุกคน <laughs> อย่าว่ากันเด้อตอนเด็กน้อยไม่ยอมเรียนนั่นเอง หืม นี่เลยค่ะทุกคนขาดไม่ได้มาไกลขนาดไหนก็ไม่ลืมที่จะสั่งส้มตำนะคะทุกคน พี่เขาตำส้มตำให้น่ากินมากเลยค่ะ บางมี่ก็สั่งตำป่ามาเด้อ อู้สีสันน่ากินกลิ่นหอมปลาร้ามากๆ คิดว่าพี่เขาน่าจะใส่ปลาร้าดิบนะคะ ทุกคนหมายถึงปลาร้าดิบไม่ใช่ปลาร้าขวดปลาร้าต้มอะไรประมาณนี้แหละค่ะ เพราะว่ากลิ่นมันฟ้องนะคะ ทุกคน โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตนค่ะ จากนั้นบักมี่ก็จะสั่งก๋วยเตี๋ยวมาด้วยนะคะ ด้วยความหิวเบอร์ร้อยค่ะ ทุกคนขับรถมาไกลมากค่ะ แต่ใจสู้ไม่ถอยจ้า นี่เลยค่ะก๋วยเตี๋ยวหมูอื้อหือน่ากินมากค่ะบักมี่ก็สั่งเส้นเล็กน้ำใสนะคะทุกคนนี่บรรยากาศในงานนะคะ ชอบมากค่ะอะไรที่เป็นงานวัดงานปราสาทหรืองานอะไรโอท็อปพวกนี้บักมี่ชอบชอบค่ะทุกคน นี่ได้ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยวค่ะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะบางช่วงบางตอนบักมี่ก็จะพากเอานะคะเพราะว่าเสียงดังแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยค่ะเดี๋ยวเพจบักมี่จะปลิวว่อนนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ
ในงานยังไม่มีของขายนะคะทุกคน เขา เขาน่าจะยังตั้งไม่เสร็จ อืม เดี๋ยวค่อยลงมาอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็คือแบบหิวข้าวมากินข้าวก่อน อากาศร้อนกินของร้อนๆ ฉ่ำ อุ้ยมือสั่น อืม อื้อหือก๋วยเตี๋ยวเขาอร่อยดีนะคะทุกคน อืม โอ้โหเพลงมาเชียว เพลงมาแล้วไปดีกว่า
หลังจากที่กินเสร็จไปรอบแรกแล้วนะคะทุกคนบอกมี่ก็จะมาเดินย่อยนั่นเองมาเจอร้านเครื่องเงินได้ยินเสียงเพลงก็จะเต้นใส่เบาๆนะคะ แม่ค้าก็มองหน้าเอ๊ะนางเป็นอะไร เต้นใส่เลยค่ะทุกคน นี่เลยค่ะบักมี่ก็อยากได้มากเลย แต่ว่าอยากได้เป็นสังวาลนะคะ แต่น้องเขาเป็นเข็มขัดค่ะ ก็เลยไม่ได้เอานะคะ ก็เลยได้ปิ่นปักผมกลับมาเบาๆค่ะทุกคนค่ะ เออ ไปไหนไม่เสียตังค์ไม่ใช่บักมี่เด้อ นี่ค่ะ ด้านในก็จะมีร้านเครื่องประดับร้านผ้าไหมนะคะ ส่วนมากก็เป็นร้านผ้าไหม แต่ก็เห็นร้านเดียวนี้นะคะ คือสวยมาก เอาจริงๆสวยมากเลยค่ะทุกคน คือไว้โอกาสหน้าบักมี่ก็จะต้องไปหาอุดหนุนร้านนี้แน่นอนค่ะ คือแบบสวยงามมากผ้าดีมากๆ แถมยังเจอพี่เจ้าของร้านที่เขาเข้าประกวดนะคะ ถ่ายรูปด้วยนะคะ ไปขอเขาถ่ายนั่นเองค่ะ แต่น้องถ่ายวิดีโอไว้พอดีก็เลยอ้าวได้วิดีโอไปเบาๆค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ คุณป้าก็น่ารักมากๆ มาแนะนำผ้าไหมทอมือธรรมชาติอะไรของแกก็แนะนำไปเลยค่ะ บักมี่ชอบมากๆเลย แต่ว่าวันนี้ไม่สะดวกที่จะซื้อนะคะทุกคนค่ะ เนื่องจากไม่มีเงินนั่นเองค่ะ <laughs> น่าสงสารนะคะ ชอบค่ะ สวยงามมากๆ ใครที่นึกถึงผ้าไหมก็นึกถึงที่นี่เลยนะคะ ทุกคนสุรินทร์จากนั้นไม่พอค่ะ เจอตะกร้านะคะ ทุกคนเขาบอกว่าเป็นตะกร้าต้นกกนะคะทำมาจากต้นกกคือสวยน่ารักมาก บักมี่ก็ฟาดไปหนึ่งตะกร้าเบาๆค่ะทุกคนค่ะ โอ้ย ราคาก็น่ารักกรุบกริบนะคะนี่ บักมี่ไม่ได้เอาใบนี้ไปนะคะ แต่เอาใบอีกกลมๆไปนะคะ ก็คือชอบมากอืมไปที่ไหนก็ชอบนะคะ พวกตะกร้าหวายพวกอะไรพวกนี้คือ หรือว่าเตรียมตัวแก่แล้วค่ะ ตะกร้าหมากนั่นเอง <laughs> สวยมากแม่คืองานดีเป๊ะปังเวอร์ค่ะนี่ เต้นใส่อีกแล้วโอ้อืมไปค่ะได้หนึ่งใบค่ะงามๆมาค่ะมาต่อกันด้วยที่ปราสาทที่ยังหลงเหลืออยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะคะ ส่วนจุดที่สองที่บอกมี่จะพาไปดูก็จะเป็นอันใหญ่สุดค่ะนี่ก็จะตั้งอยู่ตรงกลางเลยนะคะบักมี่ก็จะไม่พูดอะไรเยอะนะคะ เพราะว่าไม่ได้ศึกษาประวัติหรืออะไรมาเลยค่ะ กลัวพูดไม่ถูกนะคะ ทุกคนค่ะก็ใครที่อยากรู้ก็ลองเข้าไปถามพี่ Google ดูนะคะ เขาอาจจะมีประวัติเบาๆของปราสาทภูมิโปนนะคะ วันนี้ไม่ได้เข้าไปถ่ายใกล้มากนะคะ เนื่องจากมีทีมงานที่กำลังจัดเตรียมสถานที่ไว้ทำการแสดงเย็นนี้นั่นเองค่ะ บักมี่ก็เลยได้แค่เดินเลาะเลาะมาด้านหลังนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ว่ากันเนาะได้เห็นแค่นี้ก็ภูมิใจแล้วค่ะ เกิดมาครั้งหนึ่งได้ไปเที่ยวนู่นเที่ยวนี่บ้างก็จะได้จดจำเอาไว้นะคะ ว่าเราไปไหนมาบ้างที่สวยงาม นี่เลยค่ะ เก่าแก่มากๆค่ะ สภาพก็ น่าจะยังดีอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าด้านในเข้าไปได้หรือเปล่า เพราะว่าเข้าใกล้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าทีมงานทำงานอยู่นั่นเองไม่อยากเข้าไปกีดขวางนะคะ แต่ที่รู้ว่าหินเขาอะไรเขาก็คือเก่าแก่มากๆนะคะ ทุกคนค่ะ นี่เลยค่ะ ก็ถ่ายมาให้ดูแต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกคน ประเด็นของเราคือวันนี้จะมาดูน้องเหมยลี่ทำการแสดงนั่นเองค่ะนี่ หินเขาก็เก่าแก่มากค่ะ ส่วนที่เหลือของปราสาทก็จะมีแค่นี้ละค่ะ สามจุดนะ เท่าที่บักมี่เห็นนะคะ ไปดูน้องเหมยลี่กันต่อเลยดีกว่าค่ะ แอบมาหานางยันห้องแต่งตัวเลยค่ะ ทุกคนเออสวยมาก นางบอกยังไม่เสร็จเลยเจ้ ทุกคนค่ะ ขนาดยังไม่เสร็จยังสวยจึ้งขนาดนี้ โอ้โห น้องเกิดมาพร้อมกับความสวยจริงๆ น้องเหมาะมากค่ะที่แสดงเป็นเนียงด็อกทมนะคะ อือหือ ต้องรอชมนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ห้องแต่งตัวก็จะประมาณนี้นะคะ สาดกล้องไปโดนพี่ๆท่านไหนก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ในนี่เป็นพื้นที่ส่วนตัวนะ ความจริงก็ไม่ควรที่จะถ่ายคลิปนะคะ ทุกคนค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งถ้าติดพี่ๆท่านใดมาแบบไม่สุภาพนะคะ แต่บักมี่ก็จะพยายามตัดคลิปให้ดีที่สุดค่ะ <laughs> นี่โอ้โห แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วนะคะ ทุกคน โอ้ย สวยงาม ตะกรานตามากเลยค่ะ ตะกราน <laughs> พากผิดพากถูกก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ที่บอกมี่ต้องมาพากเพราะว่าบางทีอาจจะมีเสียงที่เราไม่สามารถให้เข้ามาในเพจของเราได้นะคะ เนื่องจากมันจะปลิวว่อนได้นั่นเองค่ะ แอบดูพระเอกแต่งตัวอุ้ย คมเข้มขลังมากค่ะทุกคนค่ะอุ้ยนี่ค่ะอยากดูมากๆเลย รอชมนะคะทุกคนค่ะ แค่เห็นชุดก็โอ้โหขนลุกแล้วค่ะ คือแบบอื้อหือเป๊ะปังมากค่ะงานนี้ อื้อหือ กลับมาทางด้านนี้น้องเหมยก็แต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำผมนะคะ โอ้โห คือแบบมีความอดทนมากๆค่ะ เพื่อจะได้ความสวยงามตระการตาขนาดนี้นะคะ ทุกคน นี่น้องสวยมาก เอาจริงๆไม่รู้ว่าจะพูดคำไหนสวยจริงสวยจากใจค่ะ
มากับผู้กำกับ มันง่ายวิดีโอ เอาวิดีโอ วิดีโอก็ต้องพูดซะหน่อย อันนี้คือช่อง Bakmi Channel นี่ก็เป็นผู้กำกับเป็นคุณติ๊กนะคะ
ก็
เสียงดัง
สองปีนะครับสองปี
สองปีปีหกหก
ก็รู้จักผมเลยกับข่าว
เออกับเหมย แล้วก็มาปีนี้อีก แล้วก็ปีหน้าอีกไหม
ปีหน้า
อ๋อ ปีหน้าสู้ใหม่สวยมากสวยมากทุกคน สู้มาก
เจอกันคืนนี้ครับ
กลับมาที่งานตอนเย็นนะคะทุกคนไฟก็ติดแล้วนะคะ สวยงามมากๆเลย ประดับประดาด้วยเครื่องของเขานั่นแหละค่ะ ก็คือสวยงามมากๆเลย โอ้โห แต่ว่าประเด็นก็คือแบตอีฉันจะหมดค่ะทุกคนค่ะ ทำไงดีล่ะทีนี้ ต้องรีบแล้วค่ะ รีบหาของกินนั่นเอง เอ๊ะ เกี่ยวกันไหมเนี่ย <chuckles> ร้านแรกเลยค่ะทุกคน ไส้กรอกไปค่ะ เสียงอาจจะดังหน่อยนะคะทุกคนค่ะ
หูอีกแล้ว
ขอเสียงปรบมือดังให้กับตัวแทนคุณนิลพัฒน์นะ คุณศศิลพัฒน์นะขออภัยครับ และท่านต่อมาครับคุณอัมพันธ์ คุณอัมพันธ์ ราชรักษ์ภรรยาท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดง ขออภัยนะครับคุณอัมพันธ์จำนงรักภรรยาท่านประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลดง
หนูเอาตรงไหนมัน เอาตรงไหนมัน
และท่านสุดท้ายครับคุณแม่สุดสวยครับคุณกายสังขะนะครับ สวยสดงดงามครับ ขอเสียงปรบมือดังอีกครับ
ทางไหนก่อน
สวยงามครับ ต่อมาครับคุณทัตพงศ์จำนงรักหรือคุณจ๊อบตำแหน่งเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านชก วันนี้มาในชุดลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณวนารีนีทัศน์นะครับ นี่แหละฮะ สวยงามครับคุณจ๊อบ ออกแบบและตัดเย็บโดยแบรนด์เสื้อผ้ามิสโกะบายซาร่าทิม นี่ครับได้รับบีฟมาว่าเห็นกล้องตรงไหนให้เดินไปตรงนั้นนะฮะ นะครับผม
นี่ก็จะเป็นด้านหน้าปราสาทตอนค่ำคืนนะคะ ติดไฟได้สวยงามมากๆเลยค่ะ แต่ว่าบักมี่เกิดแบตหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ ซึ่งถ่ายทำต่อไปไม่ได้แล้วก็บักมี่ต้องขอตัวกลับบ้านก่อนเนื่องจากงานการแสดงค่อนข้างจะดึกหน่อยค่ะ บักมี่กลัวขับรถกลับบ้านแล้ว ดึกเกินไปนะคะ ใครที่อยากชมคลิปเต็มๆที่น้องเหมยลี่แสดงก็ไปดูที่ช่องเหมยลี่พาแซบได้เลยค่ะทุกคน บักมี่ก็จะไปรอชมไลฟ์สดเช่นกันค่ะทุกคนค่ะเนาะได้มาแค่นี้ก็ดีแล้วค่ะ ได้เดินเที่ยวชมงานสวยๆ มีของกินอร่อยๆให้นานๆทีปีหนนะคะสำหรับคลิปนี้บักมี่ขอตัวลาไปก่อนค่ะ